และแล้วเราก็มาถึงห้องที่สามค่ะคือห้องคนสุพรรณค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความหลากหลายเป็นอย่างมากค่ะอาจจะเนื่องด้วยในสมัยโบราณนะคะก็คือตัวเมืองสุพรรณเนี่ยจัดได้ว่าเป็นหัวเมืองชั้นนอกเพราะฉะนั้นเมื่อมีการอพยพของผู้คนหรือว่ามีการกวาดต้อนผู้คนจากดินแดนต่างๆมาเนี่ยก็จะมาตั้งถิ่นฐานที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอย่างเช่นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์เขมรนะคะเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ค่ะกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็จะมีรวมนะคะประมาณ สิบเอ็ด กลุ่มชาติพันธุ์เลยทีเดียวค่ะสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์นี้นะคะเรียกว่าไทยละวาค่ะจะอาศัยอยู่บริเวณบ้านกกเชียงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งได้มีการอพยพนะคะมาจากทางประเทศพม่าค่ะซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จะเห็นว่าจากรูปนะคะก็จะมีรูปร่างเล็กนะคะแล้วก็เขาจะมีอาชีพในการทำไร่นะคะเก็บของป่าต่างๆนะคะแล้วก็มีพิธีกรรมที่สำคัญก็คือพิธีกรรมไหว้ศาลแล้วก็ยังมีพิธีกรรมเกี่ยวกับการรับขวัญนะคะซึ่งคล้ายกับพิธีกรรมบายสีของชาวกลุ่มชาติพันธุ์ลาวนะคะแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์นี้นะคะก็ถ้าเป็นคนสมัยก่อนนะคะก็จะมักจะพบโรคก็คือโรคคอพอกนะคะเนื่องจากว่าอาจจะขาดไอโอดีนนะคะเนื่องจากว่าเขาอยู่พื้นที่ห่างไกลปัจจุบันนี้นะคะชาวไทยละวาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วนะคะเพราะว่ามีการผสมผสานกลมกลืนกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะคะก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยพื้นบ้านหรือไทยพื้นถิ่นค่ะซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นคนส่วนใหญ่เลยนะคะของจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งก็เราจะ มีเอกลักษณ์นะคะที่จะมีพวกบ้านนะคะที่ถ้าใครมาสุพรรณบุรีหรืออยุธยาก็จะเห็นว่าเป็นบ้านทรงไทยนะคะที่เป็นหน้าจั่วค่ะแล้วก็อาชีพนะคะของชาวไทยพื้นถิ่นก็จะมีการทำนานะคะแล้วก็หลังจากที่มีการทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนุ่มสาวนะคะก็จะพากันนะคะล่องเรือไปวัดนะคะไปทำบุญที่วัดแล้วก็มีการร้องเพลงว่าจะเป็นเพลงเรือเพลงอีแซวเพลงฉ่อยกันไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่เขาจะไปกันนะคะก็คือวัดป่าเลไลซึ่งทุกปีก็จะมีการปิดทองหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลสองครั้งนะคะก็จะพากันพายเรือไปงานแล้วก็ระหว่างทางก็มีการแวะเล่นเพลงเรือกันนะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะไทยจีนซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นจีนแต้จิ๋วนะคะซึ่งอพยพมาจากซัวเถามณฑลกวางตุ้งของประเทศจีนนั่นเองค่ะค่ะเมื่อชาวจีนนะคะได้มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเนี่ยอาชีพสำคัญนะคะในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการค้าขายล่องเรือตามลำน้ำค่ะจากนั้นนะคะก็มีการตั้งร้านค้าขึ้นมานะคะแล้วก็มีการประกอบกิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงน้ำแข็งนะคะโรงสีหรือว่าร้านขายของชำต่างๆซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะเขาก็จะมี ประเพณีที่สำคัญนะคะในช่วงตรุษจีนนะคะประเพณีศาสตร์จีนแล้วก็ประเพณีทิ้งกระจาดซึ่งประเพณีกิจกรรมนี้ก็เพิ่งจบลงไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะคือประเพณีทิ้งกระจาดนั่นเองค่ะค่ะอีกกลุ่มก็คือชาวไทยกาหรือลาวคลั่งค่ะซึ่งก็อพยพมาจากทางประเทศลาวเช่นเดียวกันค่ะปัจจุบันนี้นะคะก็อาศัยอยู่ที่เดิมบางนางบวชแล้วก็ที่อำเภอด่านช้างค่ะเขาก็จะมีพิธีกรรมที่สำคัญนะคะก็คือมีการบูชาเคารพ
อย่างไรก็ตาม พิธีอันนี้นั้น
บรรพบุรุษนะคะแล้วก็จะมีเรียกว่าเป็น
ซึ่งตามที่เคยทำนายมา
ศาลของเจ้าพ่อนะคะซึ่งศาลนี้เนี่ย
ก็ถูกต้อง
มักจะไปสร้างอยู่บริเวณดงไม้นะคะอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นศาลจะเรียกว่าศาลเจ้าพ่อดงไม้งามนะคะก็จะเป็นการ
ตามที่ เทียนได้จุด และวิธีดูตามที่ผมได้เรียนแล้วว่า ให้ดูที่น้ำตาเทียน
ชาวบ้านนะคะก็จะมีการมาทำความเคารพนะคะบูชาบรรพบุรุษหรือว่าศาล
เทียน ลุกโชติช่วงชัชวาลน้ำตาเทียน
นี้นะคะ
หยดมากนั้น
ซึ่งกลุ่มไทยกาหรือลาวคลั่งค่ะเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือการนุ่งผ้านะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายหรือว่าเป็นผ้าไหมซึ่งมีการย้อมคลั่งนะคะซึ่งเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวลาวคลั่งก็คือสีแดงนั่นเองค่ะกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเขมรค่ะซึ่งก็จะพบอาศัยอยู่นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานี่เองค่ะซึ่งก็จะมีพิธีกรรมที่สำคัญเรียกว่าประเพณีไหว้พระแขพระแขก็คือพระจันทร์ค่ะซึ่งประเพณีเนี่ยก็จะจัดขึ้นในช่วงลอยกระทงนะคะสิบห้าค่ำนะคะเพื่อที่ว่าจะได้มีการทำนายนะคะฟ้าฝนในแต่ละช่วงว่ามีความสมบูรณ์ดีอย่างไรโดยวิธีการของพิธีกรรมนี้ก็คือจะมีการจุดเทียนสามเล่มซึ่งซึ่งเทียนทั้งสามเล่มเนี่ยจะมีน้ำหนักเท่ากันนะคะแล้วก็จะเป็นการทำนายช่วงต้นกลางปลายนะคะว่าในช่วงแต่ละช่วงเนี่ยมีฝนตกดีมากน้อยแค่ไหนโดยอาศัยดูจากน้ำตาเทียนค่ะถ้าน้ำตาเทียนนะคะตกลงมาเยอะเนี่ยก็แสดงว่าช่วงนั้นฝนจะเยอะนะคะถ้าน้ำตาเทียนน้อยฝนก็จะน้อยแต่ว่าถ้าเทียนแตกนะคะก็แสดงว่ามีฟ้าดุนะคะซึ่งทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุพรรณบุรีก็เพิ่งไปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการทำประเพณีกันมานะคะซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าเทียนทั้งสามเล่มเนี่ยมีการหล่อพร้อมๆกันนะคะแต่ผลปรากฏออกมาว่าน้ำตาเทียนเนี่ยออกมาไม่เท่ากันนะคะก็เป็นที่น่ามหัศจรรย์เหมือนกันค่ะ
เทียนนี้ ก็จะทำ เป็นประจำ